เด็กแหกมันครับ โอ้ย ครับผลงานแต้มแรกของเราครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ ครับ โอเคครับ เคลียร์เขาเลย นั่นแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้กาสิพา FC ทุกท่านมาตะเวนหาไม้ยิงหนูก่อนครับ ไม้ของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นป่าผือแหละครับ น้ำก็แห้งขอดเบิดแล้วเนาะ ทั้งใต้ป่าผือนี่ก็จะเป็นโพรงครับ พรานโก้ครับกำลัง หาพื้นที่ กองห้ำเนาะ ครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ดีอยู่ครับ กะขอให้มันเนาะครับ ห้ำเขาก็เอามาสอบบักใหญ่เลยครับมื้อนี้ เกลือหนู ห้ำอ่อนๆครับ ข้าวแซ่บๆเนาะ นี่ มาเด้อหนูเอ้ยมากินเด้อ <laughs> ครับเฮากะหยอดเป็นอาหารไว้ให้หนูเพิ่นมากินเนาะ มามื้อแลงก็ขอให้หมานเด้อแต่ปู่เจ้าย่าเอ้ย หากินไกลอยู่ครับมื้อนี้ กับพรานโก้ลุยเองครับ หมุนลงไปในป่าพื้นเลยครับ ป่าพื้นนี่ก็แบบหกเลยครับ มันก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเราจะไปกองห้ำกัน กับทางพูนครับ ฝากต้นไม้ลงไปผมครับ เป็นคู่สาเนาะ ครับนั่นก็เป็นกองห้ำของเราครับก็สวยงามดีครับ ครับกะจากระยะนี้เนาะ ตะเวนคำคอยแหละครับ พรานโกกะกำลังเล็งมือนะครับ ครับสำหรับฮำอ่อยหนูเฮากะกองเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้เฮากะหากินไกลบ้านเติบอยู่ครับ กะมาลุ้นนำกันเบิ่งนะครับ ว่ามื้อแลงสิหมานบ่เนาะครับ พ้อกันมื้อแลงครับผม อีกลักหนึ่ง ครับ ก็ขออนุญาตพักยกกินข้าวก่อนเนาะครับ พรานโก้ได้ปลาข่อมาตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างปลาเนาะ โรยเกลือก่อนครับ พริกครับ ให้ใส่อีกครับ ใส่เกลือหลายๆ เนาะ จั่งนัวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวย่างปลาก่อนเนาะ อ้าว มื้อนี้ออกสนามครับ หม้อเฮา <laughs> เป็นตาอยู่บ่เนาะ ค้อนหม้อ <laughs> เมนูหลักครับ ออกภาคสนามยามใดก็ขาดบ่ได้ครับ เมนูหลักเฮา ต้มมาม่าเนาะครับ มาสองครับ มื้อนี้มาม่าก็เลยสี่ห่อครับ โอ้โห เหี่ยบ่ <laughs> อ้าว อย่าครับ มาม่าสี่ห่อครับ นี่ครับผักเข้าครับพอดี ได้บักทั่วเหือมานำเนาะ เอาง่ายๆเลยครับ ต้มใส่บักทั่วนี่แหละ ยามแล้งครับมันละบ่มีผักบุ้งเนาะ ใครอยู่ไปพ้อบักทั่วเหือเพิ่นครับ อ่ะใส่หม้อเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะผักด้วย ครับมาม่าเฮาก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยเนาะ อ่ะตักตักตัก โอ้ย
ผมละง่างเลยนี่
<laughs> ที่ความหมอได้ อ่า เคลียร์เขาเลย นั่นเดี๋ยว ครับสำหรับหนูเฮาก็บ่ทันได้ไปไต่นะครับ เฮาก็กองห้ามเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันก็ หนูบ่ทันออกเนาะเดือนมาจากแจ้งครับ ถ้าให้เดือนตกซะก่อนจั่งสิไปครับ ตอนนี้เฮาก็ ลองท้องไปก่อนเนาะ อาหารหลักครับ ต้มมาม่าครับ ทำลายหลักฐานนี่ อีกอย่างครับแนวขาดบ่ได้ครับ น้ำตาลครับ คนมักหวาน โอ้ย <laughs> อ่ะโอเคครับมากินข้าวแลงนำกันครับ หัวตัวเพิ่นมักหัวหัวให้เพิ่นเลย ครับเห็นมาม่านั่นไง ไปเลย โอ้ยนั่นแล้ว ไปนั่นน่ะเป็นเรื่อง มาแม่ เดี๋ยวเออปูยาเอออยู่ไปต่อมันนานเลย
ครับเราก็กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลอง ยามกองห้ำเราเบิ่งนำกันนะครับ ก็บ่ฮู้นะครับว่าสิหมานบ่เนาะ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ
ลุยลุยพันโกลุยลุย สำหรับอาวุธมื้อนี้ก็เอา ลำยาวมาเลยครับ นี่ครับ ยิงระยะไกลเนาะ
ครับเราก็มาเบิ่งห้ำกองแรกนำกันนะครับ เดือนก็ค่อนข้างแจ้งนะครับ ไฟก็อาจจะบ่ค่อยชัดนะครับ ผมก็เปิดไฟค่อยๆครับ พยายามเปิดไฟค่อยไว้ครับ เปิดไฟแรงหนูมันก็จะตื่นตกใจเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งห้ำกองแรกนำกันครับ ครับก็ห้ำก็ยังคือเก่าครับบ่ทันมีหนูมากินเนาะ ก็เบิ่งกองต่อไปครับ
เห็นแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกแหกมันครับ โอ้ย แหกแหกมันครับ นี่ครับมันแล้วครับมันแล้ว ผลงานแต้มแรกของเราครับ ครับผลงานแต้มแรกของเราครับตัวบอกใหญ่เลยครับ ครับ มันแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันเนาะครับเนาะ มัน
ครับนี่ก็เป็นผลงานของเฮาเมื่อคืนนะครับ ก็ได้หนูมาตัวหนึ่งครับ ก็ตัวใหญ่เติบอยู่ครับไข่แน่อยู่ครับ เดี๋ยวจะได้ตัวเดียวเนาะหางเกือบซ้ำนิ้วก้อยครับ เดี๋ยวกะสิพาพี่น้องมาลกขนคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็จะ ใส่วิธีลวกน้ำร้อนคือเก่าครับ น้ำเฮากำลังเดือดเนาะ ก็เอาหัวมันจุ่มๆจังซี่แหละครับลกหัวมันก่อนครับ ลกไปทีละส่วนนะครับผม ครับต่อไปก็ ลอกหางมันออกครับ ครับนี่ก็จุ่มๆประมาณ10เทื่อนี่แหละครับ ครับพอจุ่มได้ที่แล้วเราก็มาลูดออกแบบนี้ครับ ลูดออกที่เดียวเลยก็เบิดครับถ้าจุ่มได้ที่มันครับ เดี๋ยวมาเบิดเลยครับ แล้วก็ทุ่งเท้ามันเนาะครับเนาะ ดึงออกครับ มันจะเห็น เท้าขาวๆของมันเลยครับ ตัวดำๆเฮาดึงออกครับ นี่ก็ถุงมือครับถุงมือก็ดึงออกครับ ก็เร่งมือลกกันครับผม ครับก็จะยังแต่ส่วนท้ายมันเนาะครับเนาะ ส่วนก้นมันนี่ครับ ก็จะจุ่มลกที่เดียวเลยครับ ครับเร่งมือแบบไวเลยครับ ครับใกล้จะแล้วแล้วครับผม ยังแต่พวกขนขี้ข่านมันนี่ครับลกบ่ค่อยออกครับ นี่ครับขนขี้ข่านหนูครับเป็นเส้นๆคล้องๆนี่แหละครับ มันก็ลกบ่ค่อยออกเลยครับมันเป็นเส้นน้อยๆสั้นๆเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล่นไฟก่อนเนาะไฟเรากำลังลุกครับ ล่นไฟลุกนี่นะครับมันจังไหม้ขนมันเนาะ มันสีดำๆเหลืองๆเนี่ยก็ตามมันครับเฮาจังล้างออกเอาครับ ถ้าล่นไฟถ่านมันก็ ถ่าโดนครับบางเทื่อมันก็บ่เป็นถ่านเฮาก็บ่ได้ล่นครับ นี่ครับล่นแล้วก็เอาไปล้างออกครับ ถ้าล่นแล้ว ลักษณะแบบนี้ก็คือหนูมันมันครับ หนังมันหลอกเลยเนาะโพ่งออกครับ มันดีครับหนูตัวนี้ครับ ล้างออกให้สะอาดครับผม เรียบร้อยครับผม เฮ็ดเมนูใดกินดีเนาะ คอมเมนต์มาได้ครับผม